ตำนานประวัติหลวงพ่อพุทธศรีวิชัย วัดโพธิ์ศรี อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นพระพุทธรูปโบราณอายุหลายร้อยปี พุทธลักษณะประทับนั่งขัดสมาธิ ราบปางมารวิชัย วัสดุปูนปั้นทาสีทอง ขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ศิลปะล้านช้าง สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้น รุ่นเดียวกับพระชัยเชษฐา วัดถ้ำสุวรรณคูหา ตำบลนาสี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อครั้งเจ้านครเวียงจันทน์ได้ยกไพร่พลข้ามน้ำ มาตั้งถิ่น ตั้งฐานบริเวณตอนใต้ของแม่น้ำโขง ติดกับที่ราบสูงภูพาน ประมาณปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยหก ได้สร้างพระราชสีห์สุมังหายโศก ไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้ นอกจากนี้ยังถูกอัญเชิญให้ไปเป็นพระประธานในพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา และดื่มน้ำสาบานของชาวนคร เขื่อนขัน กาบแก้วบัวบานในอดีต อีกทั้งใช้ในการประกอบพิธีทำบุญ ก่อนที่จะลงมือทำไร่นาตามฤดูกาล เวลาผ่านไปถูกทิ้งตากแดดตากฝนมาเป็นเวลานาน ชาวบ้านได้ทำหลังคา มุงหญ้ากันแดดกันฝน จนกระทั่งมีชุมชนเข้ามาอยู่ และได้สร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ พระราชสีห์สุมังหายโศก ได้เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าเมืองและชาวบ้านชาวเมืองหนองบัวลำภูในครั้งก่อนเคารพนับถือมาก และจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าที่เล่าสืบต่อกันมานานนม ได้กล่าวไว้ว่า พระพุทธรูปองค์นี้สามารถแสดงปาฏิหาริย์ช่วยเหลือชาวบ้าน ที่ประสบกับความทุกข์ยากเดือดร้อน มีทุกโศก หรือที่มาขอบนบาน จนหายทุกโศกตามที่ขอบนไว้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ จากความศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นที่เลื่องลือของชาวบ้าน แม้ว่าจะอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ก็จะพากันมากราบนมัสการและขอพรกันอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้ชาวบ้านได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ถึงการทำผิดคำสาบาน หรือการลบหลู่พระเจ้าใหญ่ เช่นก่อนหน้านี้ หลายสิบปีได้มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในอำเภอ ได้มากราบไหว้หลวงพ่อ และเห็นว่าบริเวณใบหูและดวงตาของท่านนั้นไม่สวยงาม จึงได้เอาช่างมาแก้ไข ต่อมาปรากฏว่าข้าราชการคนดังกล่าว กลายเป็นคนหูหนวกตาบอดในที่สุด ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา และมีพ่อค้าในตลาดสด วันหนึ่งได้เกิดมีทรัพย์สินหายไป พ่อค้าก็ตั้งข้อสงสัยว่าคนรับใช้ในบ้านเป็นคนเอาไป เมื่อสอบถามคนใช้ก็ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นคนขโมย จึงพากันมาสาบานต่อหน้าหลวงพ่อ แต่พอเดินทางมายังไม่ถึงวัด ก็ถามกันว่ากล้าสาบานหรือไม่ ว่าไม่ได้เอาไป ก็ตกลงสาบานกัน โดยไม่ได้อยู่ในบริเวณวัด เพียงแค่ตั้งใจว่าจะมาที่วัด แต่พ่อค้าก็ตัดใจว่าจะไม่สาบานกันที่วัดแล้ว จึงพากันเดินทางกลับ ต่อมาอีกไม่กี่วัน ปรากฏว่าพ่อค้าทั้งลูกเมียได้เกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตพร้อมกันถึงสี่ศพ ขณะที่คนรับใช้ไม่เป็นอะไร ซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นเพราะคำสาบาน ส่วนเรื่องที่พบเห็นเป็นประจำจากเด็กๆในหมู่บ้านที่ซนและได้มายิงนกในบริเวณวัด กลับบ้านไปก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย จนพ่อแม่ต้องรีบพามาขอขมาหลวงพ่อใหญ่ศรีวิชัย ถึงจะหายป่วย และในทุกปีในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วัดโพธิ์ศรีจะประกอบพิธีทำบุญใหญ่ ถวายหลวงพ่อพุทธศรีวิชัย ซึ่งบรรดาชาวบ้านในเมืองหนองบัวลำภู จะถือเอาพิธีดังกล่าว มาทำการแก้บนประจำทุกปี